ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ทั่วประเทศนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไฟเขียวเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ สูงสุดไร่ละ 1,400 บาท และก็ยกระดับคุณภาพกระจายตลาดเสริมสภาพคล่อง และได้รับการยืนยันนะคะ จากคุณอรรถกรศิริลัทธยากร ไฟเขียวเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนลำไยโดยพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยเตรียมเฮค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมเสนอ เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไร่ละ 1,400 บาทไม่เกิน 10 ไร่ เพื่อยกระดับคุณภาพลำไยไทยให้แข่งขันได้ในตลาดโลก พร้อมกับดันยุทธศาสตร์ลำไยคุณภาพ ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำเสริมมาตรฐานในการกระจายผลผลิต และก็การแปรรูปนะคะ เพิ่มโอกาสการเข้าถึงตลาดใหม่ในต่างประเทศด้วย ทั้งนี้ค่ะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกลำไยนะคะ คุณผู้ชมฟังให้ดีเลย การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มชาวสวนลำไยนะคะ ในการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพเพื่อเพิ่มรายได้ จะมีการทุ่มงบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาทสำหรับการสนับสนุนค่าตัดแต่งทรงพุ่มช่อดอกไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ แล้วก็ต่อครัวเรือนนะคะ แล้วก็ค่าปัจจัยการผลิตวัสดุการเกษตรไร่ละ 400 บาท ให้พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้รับสูงสุดอยู่ที่ 1,400 บาทต่อไร่ ซึ่งเรื่องนี้จะต้องนำเข้าที่ประชุมครม.ในลำดับต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ